ช่วงขาตอนนี้เนี่ยเราต้องดูแลตัวเองนะเป็นผู้หญิงีปล่อยโซมไม่ได้นะจะบอกให้พี่ตักจะให้ตัวนี้ดูแลภายในเลยลิลินไพรบาร์ควิตามินตัวนี้นี่พี่ตั๊กอัดเลยตอนเช้า2เม็ดตื่นเช้ามา2เม็ดอัดเลยตัวนี้เนี่ย เขาจะมีเปลือกสนซึ่งตัวนี้นะั่นในวงการเครื่องสาอางในวงการความงามเนี่ยเปลือกสนนี่กำลังมาแรงมากเพราะตัวนี้นี่นะคะจะทําให้ผิวคุณแข็งแรงกระจ่างใสนะคะแล้วทําให้คุณไม่โสมด้วยและนอกจากนั้นเขาจะมีะผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่ด้วยนะคะซึ่งจะทําให้ผิวของคุณนี่นะคะต้านอนุมูลอิสระพวกเลี้วลุรลู่ลูลลลล่ต่างๆนี่จะไม่มาเยือนเลยไม่โซมไม่ครัาและน่าจะกระจ่างใสตัวนี้เลยนะเด็ดกำลังมาแรงมากๆพี่ตักทานทุกวันผิวจะกระจ่างใสน่าจะไม่โสม เลยนะคะนี่หกระปุก290บาท2กระปุก500บาทถ้า5กระปุก1,000บาทจำชื่อนี้ไว้ลิลินไพบักวิตามินนี่แล้วใช้คู่กับเอมิฮายาเอเซนเซีัมทีนี้ผิวคุณก็จะแข็งแรงทาสู้แดดหน้าไม่โซมไม่หมองคล้งฝ้ากระไม่มาเยอนเลย